สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่กริ้งนะครับจำชื่อนี้เอาไว้ไอพี
ค่ะ พี
อ่างทองรัวสยอง2รายตายตั้งแต่วาเลนไทน์เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปนี่คือความโหดร้ายของไอพีคนนี้
ครับ
โหดร้ายขนาดไหนโหดร้ายคือฆ่าลุงเขยตาย จากนั้นขับมอเตอร์ไซค์ข้ามอำเภอข้ามพื้นที่ไปฆ่าเพื่อนตายอีก
อืม
อ่
ที
อื
า
แล้วมันพยายามจะอธิบายเหตุผลฆ่าคนนี้
ม
ทำทำไมอ่ะ
เหตุผลฆ่าคนนั้นตายความแค้นล้วนๆฮะเหตุการณ์นี้ความโหดของมนุษย์สุดที่ความตายอีก2รายแล้วเหตุการณ์ต้องชมเหตุการณ์คือวินาทีที่กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกเสียงวินาทีตายเอาไว้ได้
โอ้
คุณจะเอาไปทำอะไรปกป้องบ้านตัวเองเขายังจะไม่ให้ด้วยซ้ำแต่ไอ้นี่มี11
โอ้โฮ อืม
มม.กระสุนครึ่งร้อย
ทั้งประวัติเสพยาทั้งประวัติป่วยจิตเวชจากการเสพยาเสพติดแต่หาปืนได้
ปืนผาหน้าไม้หาง่าย
นั่นไงเห็นไหมไม่ต้องเอามารวมหรอกค่ะไอ้ผู้ป่วยจิตอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันป่วยจริงอ่ะมันหาซื้ออะไรอย่างงี้ไม่ได้
เออ อืม
ไม่มีทางฮะ
หรอกมันต่อรองราคามันโอนตรงโอนตังอะไรไม่ได้หรอกแบบเนี้ยมันมีสติสัมปชัญญะดีแท้ๆเลยล่ะคุณผู้ชมน่ากลัวจังเลยอ่ะ
อืม
ครับ
นะทุกวันนี้สังคมมันเป็นยังไงกันนะคะไม่ว่าใครมองไปทางไหนดูไม่ออกเลยจริงๆว่ามีปืน
อืม
โหปากกาขว้างหน้า ยังไม่กล้าทำเลย
เริ่มระแวงกันเอง
เริ่มระแวงกันเองแล้วไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคุณผู้ชม
เออ ครับ
อ่ะเดี๋ยวตามไปดูพฤติกรรมของกลุ่มแก๊งกันหน่อยค่ะช่วงนี้ถ้าแก๊งที่ดังๆก็จะมีแก๊งโอริโอ
ใช่
อืม
น้ำซุปทะลุถุงใช่ไหม
ใช่ฮะ
ครับ
ล่าสุดมีมาใหม่อีกแก๊งหนึ่งแล้วว่าแต่ว่าแก๊งนี้เนี่ยคนที่รู้จักบอกว่าสมาชิกส่วนใหญ่นะเขาชอบไปทำบุญนะมีแค่ส่วนน้อยนั่นแหละที่ชอบมาทำเลวค่ะ
อืม
แล้วยังไงคดีมันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยเหรอฮะ
ใช่ไหมล่ะ
อืมโอ้โฮ
ตายตาย
ผมไม่ได้สงสารคนที่โดนตบนะ
เออ
ผมสงสารตำรวจ
ครับ
นังสาร
เหรอ
มันเหมือนไม่มีอะไรแบบศักยภาพอะไรเลยอะ
เออ
ทำอะไรใครไม่ได้เลย
โอ้โฮ
หนักเปล่าหนักเอวหนักตัว
อะ แต่ว่าเรื่องนี้น้องนักศึกษาเขาประสงค์จะดำเนินคดีนะ
ใช่
ดีครับ
เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงเขาแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวฟังเรื่องพวกนี้แล้วปวดหัวช่วงหน้าก็กลับมาปวดหัวกันต่อนะครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยคุมตัว2คนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยอำมหิตฆ่า3ศพยกครัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
True Online เน็ตบ้านระดับหนึ่งแรงเพื่อทุกคน มาพร้อมเราเตอร์ Wi-Fi 7 เทคโนโลยีใหม่สุดในโลก แรงกว่าเดิม เล่นเกมลื่นสุด ดูคอนเทนต์ไม่สะดุด เชื่อมความสนุกทั้งหนัง กีฬา ซีรีส์ True Online เชื่อมต่อทุกคนไว้ด้วยกันถึง 31 ธันวาคมนี้
แขนย้วย ไม่กล้าโชว์ลีลาท่าเต้นเลย ลองวัสลินกลูตาไฮยาโปรเอชผสาน 70 เท่าคอลลาเจนฟิลเลอร์ boost ผิวให้ดูเต่งตึง ใหม่ Spotless Glow ราคาพิเศษที่โลตัสถึง 26 กุมภาพันธ์ 2568
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว สูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย และนมสูตรเดียวที่กิมมั่นใจ Hi QUHT DHA สูงขึ้น GOS LC4 2 เท่า กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบ5ตัว ช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะ ชุ่มคอ
ใส่ใจตัวเองเพื่อได้ทำสิ่งที่รัก เลือก Ensure Go ที่มี HMB และโปรตีนคุณภาพดี 3 ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
ผ่านแล้ว
พ่อว่าแล้ว
ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 และ 3.0 DDI Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟต์ถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟต์อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
อุ๊ย มากันเร็วจัง
เดี๋ยวก่อน เช็คฟันปลอมหรือยัง ครีมติดฟันปลอมโพลีเดนผสาน3คุณสมบัติติดแน่นนาน 12 ชั่วโมง กระชับเหงือกใส่สบายมากขึ้น ยิ้มพร้อมรับทุกสถานการณ์โพลีเดนคู่แท้ฟันปลอม
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา Hi Q1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า Hi Q1 Plus Super Gold
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบ5ตัว ช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะ ชุ่มคอ
ถ้าคุณอยากพักใจ ลองมองหาสัญลักษณ์ Crystal Blue Line เส้นทางสายสีฟ้า ที่จะพาคุณได้ออกไปใกล้ชิดกับพื้นที่สีฟ้าทั่วประเทศ Crystal เชื่อมคุณสู่พื้นที่สีฟ้าอีกครั้ง
มิติใหม่ของการล้างหน้า ใหม่ Garnier Bright Complete Serum Cleanser เซรั่มวิตามินซีในโฟมล้างหน้าทำความสะอาดผิวหมองคล้ำ เพื่อผิวดูสว่างใสขึ้น ทันทีที่ล้าง ใหม่ Garnier Bright Complete Serum Cleanser Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
กล่องสูงก็มาดูและเมื่อไรอยู่จะมาลองอ่ะ วันไหนที่ท้องมันร้องจะขอ standby รอ
ใหม่ดีน่า Original กล่องสูง 250 มิลลิลิตร อร่อยคุ้ม 10 บาท
10 บาทเท่านั้น
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men พิสูจน์แล้วโรจูคิสครีมหน้าตาคอ ด้วยยอดขายกว่า 2.8 ล้านชิ้น ช่วยลดริ้วรอยลง 35.5%ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ รู้สึกผิวดูยกกระชับในสัปดาห์เดียว ครีมเดียว หน้าตา คอ อันดับหนึ่งในใจพี่
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง CP Extra ผู้ดำเนินธุรกิจค้าส่งค้าปลีกแมคโครโลตัส สายไฟฟ้าฟูลเลอร์
7:30แล้วค่ะคุณผู้ชมตามเรื่องที่หลายคนมีคำถามอยากรู้มากๆว่าไอ้ความโหดเหี้ยมเนี้ยจิตใจทำด้วยอะไรหรอเพราะว่าหลังจากที่ลวงครอบครัวนี้มาแล้วก็ฆ่ายกครัวโดยเฉพาะน้องตัวเล็กน่ะซันเดย์ที่ใส่ชุดไดโนเสาร์อ่ะคุณผู้ชม
อืม ครับ
ฆ่าเด็กลงคอได้ยังไงซึ่งเราทราบไปแล้วนะคะว่าคนที่ทำเนี่ยชื่อว่าในโน้ตศิวกรแต่พอไปตรวจสอบดูพี่ๆทราบไหมว่าในโน้ตเนี่ยเลือดเย็นแบบมากๆเลยนะในวันที่เกิดเหตุพบรถของ3พ่อแม่ลูกคู่นี้
อืม ครับ
มันแชร์ข่าวไปที่หน้า Facebook ตัวเอง
เหมือนไม่รู้
ตั้งแต่ก่อนโดนจับได้
เหมือนพยายามตีเนียน
โอ้
มันแชร์ข่าวไปตั้งแต่ก่อนที่ตำรวจจะจับได้
เหมือนตัวเองไม่รู้ไม่เห็น
ไม่รู้ไม่เห็นแค่แชร์ข่าวมาเฉยๆเหมือนเป็นคนแบบแค่แชร์ข่าวทั่วไปทำเป็นแชร์ข่าวช่วยหมาช่วยแมว
เออ อืม
แล้วตอนในวันที่ควบคุมตัวก็ยังแชร์ข่าวไปว่าใครบอกว่าเขาหนีอะไรทำนองนี้แชร์วงจรปิดอ่ะ
อืม
คนก็ไปถล่มด่ากันคอมเมนต์ประมาณครึ่งหมื่นนะ
โอ้โฮ
แต่ละคำคือประหาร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 ทั้งนั้นเลยอะค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่บอกเลยว่ามันโหดเหี้ยมมากจริงๆโดยเฉพาะญาติทำใจไม่ได้เลยนะคะแล้วในจังหวะที่ต้องนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพอยากให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ถ้าเบรกที่แล้วยังจำได้ว่าการทำงานของตำรวจมากัน4นายใช่ป่ะไอคนที่มันเพิ่งตบคนน่ะมันนั่งสูบบุหรี่คุยโทรศัพท์ชิลๆตำรวจไม่ทำอะไรเลยแต่กับคนที่มันฆ่าคนตาย3ศพ
อืม
ตำรวจปกป้องเป็นอย่างดีเลยค่ะ